โรงเรียนบ้านเนินดินแดง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และการนิเทศทางการศึกษา ปีการศึกษา 2566 รายชื่อคณะกรรมการ โรงเรียนบ้านเนินดินแดง เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาบ้านแก้งสัมพันธ์ ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว สังกัดสพปสระแก้ว เขต 1 ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายพรชัยหงดี นายชยุทธประนิคม นางสาวภัทราพรมวงศา นางสาวกาญจนานึกธรรม นายปราโมทแสงสอน นาย Chawaleat Kropbuaban นักการภารโรงนายสมพงษ์ดีประสงค์ นายทิศคงแก้วขูดตาจ้าง บุคลากรอื่น นางสาวนันทวันเอี่ยมสะอาดครูธุรการ สีประจำโรงเรียน สีแดง สีขาว คำขวัญประจำโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการ โรงเรียนบ้านเนินดินแดง น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ได้มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ผ่านโครงการกิจกรรมของโรงเรียน โดยนักเรียนได้รับการปลูกฝังความรอบรู้ควบคู่คุณธรรม ผ่านการปฏิบัติจริงอยู่ต่อเนื่องเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน และนักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และวิชาหน้าที่พลเมือง มีการนิเทศ กำกับ และติดตามจากการดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆ โดยการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู นักเรียน และชุมชน และมีการปรับปรุงและพัฒนาโครงการให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนและชุมชน นักเรียนโรงเรียนบ้านเนินดินแดง มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน
Active Learning คือการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โรงเรียนบ้านเนินดินแดงได้เน้นเรื่องประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญ เพราะจะทำให้นักเรียนเข้าใจว่าเรื่องราวที่เขาเรียนรู้นั้นคืออะไร ในการเรียนรู้แบบนี้จึงได้เน้นย้ำกับคุณครูในโรงเรียนว่า ในการจัดการเรียนการสอน ครูจะทำอย่างไร ให้เด็กของเราสามารถได้ลงมือทำด้วยตัวเอง ให้คิดด้วยตัวเอง เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ให้เป็นการเรียนรู้แบบ Active Learning จริงๆ
หนึ่งสองสาม อะไรครับ ไปแล้วเสร็จแล้วไหมครับยกมือเลยนะครับ มีใครหมดไหม ได้ครับ เยี่ยมมากนะครับ ที่สองโต ที่สามครับ เฮ้ย เยี่ยมมากปรบมือเพื่อนหน่อยครับปรบมือเพื่อนหน่อย ต่อไปครับลุกออกจากสลับตำแหน่งครับล้างครับล้างแล้วก็สลับตำแหน่งห้ามใช้โต๊ะเดิมนะครับ ทุกวันมันคือครู เ
การเรียนการสอนคณิตศาสตร์ให้สนุกนะครับ ต้องเรียนผ่าน Active Learning แล้วก็ธรรมชาติรอบตัวเรา แล้วก็สิ่งรอบข้างนะครับ
โรงเรียนบ้านเนินดินแดงได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. นักเรียนที่อ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง ต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือเป็นพิเศษ โดยจะมีกิจกรรมฝึกทักษะ 3 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ตัวสะกดและคำควบกล้ำประกอบด้วยกิจกรรมการฝึกให้รู้จักมาตราตัวสะกดคำควบกล้ำและการวิเคราะห์คำ กิจกรรมที่ 2 ประกอบด้วยกิจกรรมการสอนอ่านคำการอ่านโดยวิธีโฟนิกหรือการเทียบเสียงการกระจายคำและการอ่านสะกดคำ กิจกรรมที่ 3 การเขียนคำประกอบด้วยกิจกรรมการเขียนคำหนึ่งพยางค์และการเขียนคำสองพยางค์ และเมื่อนักเรียนผ่านทั้ง 3 กิจกรรมดังกล่าว นักเรียนจะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของการเรียงร้อยถ้อยคำ การสร้างสรรค์ประโยค
ใบงานมีสองด้าน
การจับใจความสำคัญ
ด้านหน้าด้านหลังตอนแรกให้นักเรียนเรียงคำที่เขากำหนดไว้ให้ให้ได้ใจความที่ถูกต้อง
และการสร้างสรรค์งานเขียนเป็นลำดับต่อไป
ให้เป็นคำที่ถูกต้อง ด้าน
ด้านที่ 2 การจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ได้มีการจัดมุมส่งเสริมการอ่าน ซึ่งการอ่านหนังสือเป็นการพัฒนาตนเอง เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อีกทั้งการอ่านหนังสือถือเป็นรากฐานสำคัญของการศึกษา โรงเรียนบ้านเนินดินแดงนั้นจึงมุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นนักเรียนที่รักการอ่านเพื่อพัฒนาตนเองต่อไป กิจกรรมการอ่านข่าวในตอนเช้าหลังเข้าแถวเคารพธงชาติ และการบูรณาการทักษะการอ่านในทุกๆรายวิชาการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะอาชีพเดคูพาดงานศิลปะประดิษฐ์เพื่อการตกแต่ง โดยวิธีการผนึกกระดาษที่ตัดเป็นรูปร่างต่างๆ ลงบนพื้นวัสดุและเคลือบเงา ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านเนินดินแดง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา โดยมีการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศ รวมไปถึงการติดตามประเมินผลและปรับปรุง ปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาและรายงานผล โรงเรียนจัดทำแผนประจำปีที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพ การจัดคุณภาพการศึกษา โดยมีแผนงาน โครงการ และกิจกรรมนำไปสู่การปฏิบัติ มีการจัดสรรงบประมาณ ทรัพยากร สนับสนุนแผนงาน และโครงการกิจกรรมที่ชัดเจน และมีการประเมินผลการดำเนินงานตามแผนงานโครงการ จัดทำเป็นสารสนเทศ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาต่อไป โรงเรียนดำเนินการจัดสรรงบประมาณอุดหนุนเรียนฟรี 15 ปี และเงินอุดหนุนปัจจัยนักเรียนยากจนให้กับนักเรียน โดยแบ่งออกเป็นค่าแบบเรียน ชุดนักเรียน อุปกรณ์การเรียน และค่าอาหารกลางวัน รวมไปถึงค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การบริหารงานบุคคล ผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอน มีความมุ่งมั่น ศรัทธา ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำงาน มีทักษะการบริหารการจัดการที่ดี มีทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยี สารสนเทศ ในการบริหารจัดการ รวมไปถึงการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารมีการวางระบบในการบริหารจัดการบุคลากร โดยจัดบุคลากรให้เหมาะสมกับความรู้ ความสามารถในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน และครูทุกคนมีกัลยาณมิตร มีความรัก ความเอาใจใส่กับเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง ชุมชน เป็นอย่างดี 4. ด้านการบริหารงานทั่วไป การบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยีทางการศึกษา โรงเรียนได้วางแผนการกำหนด นโยบายและแนวทางการดำเนินงาน โดยการนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มาใช้ในการบริหารและจัดทำฐานข้อมูลสถานศึกษา เพื่อใช้ในการบริหารจัดการในสถานศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดแนวทางการวางแผนการบริหารการจัดการ และปรับปรุงพัฒนาอาคาร สถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศภายในห้องเรียน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีความสะอาดเป็นระเบียบและสวยงาม โรงเรียนมีการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างครอบคลุม โดยมีการกำหนดมอบหมายงาน ให้มีผู้รับผิดชอบอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีการวางแผนงานกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น การดูแลส่งเสริมระบบอนามัยของโรงเรียน รวมไปถึงการเยี่ยมบ้านนักเรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุน การสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาวางแผนการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของโรงเรียน ให้เป็นไปตามแผนงาน โครงการ รายงานกิจกรรมอย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน โดยจัดทำอาหารที่มีคุณภาพตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์มีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ